ข่าวร้อนวันนี้ทหารพรานออกมาซัดใส่ช่อพรรณิการ์บอกว่าในสงครามไม่มีใครอยากเป็นฮีโร่หรอกคุณมาลองทำเองไหมแขนขาขาดตายแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวก่อนถ้าใครฟังให้ดีๆช่อเขาหมายถึงทหารการเมืองนะครับไม่ใช่พี่ๆทหารพรานที่อยู่แนวหน้าคือหมายถึงพวกที่ใส่ชุดลายพรางแต่ใจมันพังหลังประชาธิปไตยชอบรัฐประหารมากกว่าเขาหมายถึงเพราะทหารการเมืองนี่แหละที่ไม่อยากให้สงครามจบสงครามมันคือบัตรเติมความนิยมพอมีเรื่องชายแดนปุ๊บก็รีบออกรถใหม่240 ล้านเรือดำน้ำเครื่องจีนก็ผ่านฉลุยโอ้โห งบกดผ่านเร็วกว่าการโอนพร้อมเพย์ซะอีกครับท่านจริงๆนะทหารส่วนใหญ่เขาทำงานเต็มที่มีแต่คนชื่นชมแต่ภาพลักษณ์มันเสียเพราะมีไม่กี่คนที่อยากมาเล่นการเมืองจนประเทศชาติต้องถอยหลังแบบนี้ล่ะสรุปคนที่อยากเป็นฮีโร่จริงๆไม่ใช่พี่ๆทหารแนวหน้าหรอกครับผมว่าคนที่ไม่มีอคติก็เข้าใจได้แต่พวกอยากเป็นฮีโร่ในช่วงมีสถานการณ์แล้วทำอะไรลับๆเพื่อไม่อยากปกป้องแต่อยากปกครองถ้ามันไม่มีรัฐประหารแล้วทำประเทศถอยหลังเรื่องมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอกครับทุกคนคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์มาคุยกันให้เยอะๆนะครับจบนะ